ทำเนื้อแดดเดียวให้ออกมาร่อยๆเหมือนซื้อกินที่ร้านไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะมาชวนเพื่อนๆทำเนื้อแดดเดียวเอาไว้กินที่บ้านกันค่ะ สูตรนี้นะคะบอกเลยว่าจะได้รสชาติเนื้อแดดเดียวแบบเค็มกำลังดีทำออกมาเนื้อนุ่มไม่เหนียว
ท
จะเอาไว้ทำกินในครอบครัวหรือว่าทำค่ายก็ค่ายดีแน่นอนค่ะ เริ่มด้วยนำเนื้อวัวมาหั่นเป็นเส้นแนวยาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้แอนใช้เนื้อวัวทั้งหมด พันห้าร้อย กรัม จากนั้นก็มามักเนื้อกันเลย ใช้น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาย่างดีสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมันงาหรือว่าน้ำมันพืชอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสสองช้อนชา และเคล็ดลับความนุ่มของเนื้อก็ต้องนี่เลยค่ะ สับปะรด ใส่น้ำสับปะรดคั้นลงไปสองช้อนโต๊ะ น้ำสับปะรดเขาก็จะทำให้เนื้อของเรานุ่มนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ขย้ำคลุกเคล้าเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากันกับเนื้อเลยค่ะ มักเนื้อทิ้งไว้ในตู้เย็นทั้งหมดสองชั่วโมง จากนั้นก็นำเนื้อไปจัดเรียงตากแดดได้เลยค่ะเพื่อนๆ เวลาจัดเรียงเนื้อก็อย่าให้เนื้อซ้อนทับกันนะคะ แดดจะได้โดนตัวเนื้อย่างทั่วถึง ถ้าแดดจัดจัดก็ใช้เวลาตากแดดแค่สี่ชั่วโมงก็พอค่ะ พอเพื่อนๆตากเนื้อผ่านไปสองชั่วโมงก็ให้มากลับด้านเนื้อค่ะ เนื้อจะได้แห้งทั้งสองด้านทั่วกันค่ะเพื่อนๆ ตากแดดเนื้อผ่านไปสี่ชั่วโมงก็จะได้เนื้อแดดเดียวแบบซี่สั้นน่าทานแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อแบบแห้งกำลังดีไม่แห้งจนเกินไป เนื้อแบบนี้นะคะเวลาเอาไปทอดเนื้อเขาก็จะไม่กระด้าง สูตรนี้เนื้อนุ่มกำลังดีไม่เหนียวเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเก็บไว้ได้กินนานๆก็สามารถแช่ช่องฟรีซสามารถเก็บเอาไว้ทานได้นานหลายเดือนเลยค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่าความร่อยนี้สามารถเอาไปทำค่ายได้แน่นอนค่ะเพื่อนๆ ช่วงระหว่างทอดเนื้อนี่กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้นะคะจะเอาไปกินเป็นกับแกล้มหรือว่ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆก็ร่อยมากๆ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยร่อยฟินๆกับเนื้อแดดเดียวด้วยกันค่ะ